นะคะพูดคุยกันค่ะกับคุณแชมป์วรุตรุ่งขำจาก วาย แอล จี บูลเลี่ยน แอนด์ ฟิวเจอร์ส ค่ะคุณแชมป์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยสวัสดีครับคุณแนนครับ
อ๋อเป็นช่วงที่คนเฝ้ารอเลยอ่ะคุณแชมป์
ค่ะ
<laughs> ว่าปัจจัยเยอะมากช่วงนี้ทั่วโลกเลย
<laughs>
อ่ะคุณแชมป์ถ้าเดือนธันวาไม่ลด
ครับ
โอ้
ดอกเบี้ย
อืม
จะเกิดอะไรขึ้น
ครับก็ต้องบอกว่าหลายสินทรัพย์น่าจะปรับตัวลงครับคุณจอยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตลาดให้เปอร์เซ็นต์ในการคาดการณ์เกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยในปีนี้สองครั้งนะครับก็ครั้งที่ผ่านมาก็คือเมื่อคืนเนี่ยยี่สิบห้า basis point อีกครั้งหนึ่งก็คือการประชุมในช่วงเดือนธันวาคมครับแต่ก็ต้องบอกว่าหลังจากประธานเฟดคุณโจโรมพาเวลเนี่ยเขามีการ ส่งสัญญาณในการ เอ่อ บอกจะบอกยังไงดีบอกเขาอาจจะไม่แน่ใจแล้วกันครับว่าทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์การคาดการณ์เกี่ยวกับการตรึงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ในช่วงปลายปีจนถึงต้นปีหน้าเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับก็ถ้าดูจากจากโปรแกรม
อืม
Fed Watch ทู เอ่อที่ที่แชร์ให้เห็นที่หน้าจอเนี่ยเราจะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นครับว่าตลาดเนี่ยให้โอกาสในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมก็คือ สิบ ธันวาคมนะครับเหลือเพียงแค่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากก่อนหน้านี้เนี่ยเก้าสิบ
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มองไปยัง quarter หนึ่งของปีหน้าด้วยเลยนะครับก็คือตลาดเนี่ยให้โอกาสในการปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยเอ่อในระดับ ยี่สิบห้า basis point
อืม
เอ่อน้อยมากนะครับตลาดมองเนี่ยว่าจะไปปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ย quarter หนึ่งเนี่ยไม่ปรับลดและน่าจะไปเห็นการปรับลดดอกเบี้ยใน quarter สองเลยนะครับดังนั้นเนี่ยประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่ทำให้ตัวตลาดเนี่ยค่อนข้างกังวลนะครับว่า ถ้าภาพหรือสัญญาณของแนวโน้มการปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่ เอ่อต้องเรียกว่า เขาเรียกว่า Economic Projection ระบุเอาไว้ในโปรแกรม Fed Watch เอ่อ Economic Projection เคยระบุเอาไว้นะครับในการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ
อืม
ก็อาจจะทำให้หลายๆสินทรัพย์เนี่ยปรับตัวลงรวมทั้งทองคำด้วยเหมือนกันนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยที่อาจจะกลับมากดดันหลายๆสินทรัพย์แล้วก็
ค่ะ
ตลาดอาจจะเริ่มกังวลครับว่า ทำไมเฟดถึงลังเลหรืออาจจะไม่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยมันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าแต่สิ่งที่คุณพาเวลให้เหตุผลเนี่ยนะครับก็คือ พอเกิด government shutdown หรือเกิดการปิดหน่วยงานภาครัฐเนี่ยก็ทำให้ไม่สามารถประเมินหรือดูทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐได้นะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ตลาดดูหรือตลาดจับตาดูนะครับว่า จริงๆแล้วมันมันเป็นเหตุผลนั้นหรือเปล่า แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ฝั่งในฝั่งของทองคำเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ ก็คือการปรับลดอัตราดอกเบี้ยมากๆเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจของภาคธนาคารในฝั่งสหรัฐ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมันมีตัวเลขหนี้เสียหรือหนี้ เอ็น พี แอล ในระบบเศรษฐกิจของสหรัฐที่อยู่ในระดับสูงมากนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ตลาดตีความไปในสองอย่าง อย่างแรกก็คือไม่ลดดอกเบี้ยเพราะว่าเงินเฟ้อไม่ลงไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจ กับอีกอย่างหนึ่งตีความไปในเชิงบวกกับตัวทองคำนะครับ ก็คือลดดอกเบี้ยไม่ได้เพราะว่าแบงก์จะเจ๊ง ตอนนี้เนี่ยรายได้ของภาคธนาคารในฝั่งสหรัฐกำลังย่ำแย่มาก แล้วก็หนี้เสียในระบบเนี่ยมันก็อยู่ในระดับที่สูงมากนะครับ
อืม
โดยเฉพาะหนี้ของภาคอสังหาริมทรัพย์ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นหนี้เฉพาะอสังหาริมทรัพย์ในการอยู่อาศัยเท่านั้น แต่ณปัจจุบันเนี่ยอสังหาริมทรัพย์ที่มีปัญหาเป็นอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์นะครับ ก็พวกตึกอาคารสำนักงานขนาดใหญ่ที่เป็นการปล่อยเช่าเนี่ย กิจการพวกนี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ ชำระเงินกู้หรือชำระดอกเบี้ยให้กับธนาคารได้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีหนี้เสียในระบบของภาคอสังหาริมทรัพย์ที่มันเร่งตัวขึ้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเฟดลดดอกเบี้ยซ้ำลงไปแล้วด้วยนะครับ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็เลยจะเป็นประเด็นตัวหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจธนาคารเนี่ยอาจจะเผชิญกับแนวโน้มหรือโมเมนตัม
อืม
ที่อาจจะมีกิจการหรือผลการดำเนินงานที่ย่ำแย่ลงไปอีกนะครับ
ค่ะ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็เลยถูกมองว่า ถ้า มีอะไรซ่อนอยู่ในภาคธนาคาร ซึ่งมันเป็นความน่ากลัวของภาวะแบงก์รันเนี่ยทองคำก็อาจจะลงไม่เยอะก็ได้นะครับ
อืม
ก็เลยเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันนะครับ ที่มองไปว่าอาจจะตีความได้ได้ในสองได้ในสองลักษณะนะครับ
ค่ะโอเคนี่เรื่องนึงที่นันอยากทราบคือเรื่องของการหยุด คิว ที ในเดือนธันวาคมอะค่ะ จะส่งผลยังไงบ้างคะ
ครับเอ่อแนวโน้มการยุติ คิว ที จะส่งผลบวกกับตัวราคาทองคำครับคุณแนนทางนี้เนี่ยเอ่อการยกเลิก
อืม
คิว ที การทำ คิว ที เนี่ยก็คือการดึงเงินออกจากระบบเศรษฐกิจนะครับเฟดเนี่ยเขาจะปล่อยให้ตัวตราสารหนี้ค่อยๆหมดอายุไปแล้วก็ไม่มีการซื้อตราสารหนี้ใหม่ก็เป็นลักษณะของการทำ คิว ที นะครับก็คือการดึงสภาพคล่องออกจากระบบเศรษฐกิจแต่การที่เฟดออกมาประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่าหนึ่งธันวาคมจะมีการยุติการทำ
อืม
คิว ที ก็จะยุติการดึงเงินออกจากระบบเศรษฐกิจเนี่ยเรามองนะครับว่าถือว่าเป็นปัจจัยบวกกับตัวราคาทองคำแต่อาจจะบวกไม่มากเพราะตลาดมองว่าการยุติ คิว ที เนี่ยถ้าจะยุติจริงๆหรือจะอัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจจริงๆน่าจะต้องเริ่มในเดือนพฤศจิกายนหรือเดือนหน้าเลยนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นบวกกับทองคำแต่เป็นบวกไม่มากแต่แนวโน้มของการยุติ
อืม
คิว ที เนี่ยจะทำให้ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น ตรงนี้อาจจะต้องไปตามดูเงินเฟ้อนะครับว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ตามการผ่อนคลายนโยบายการเงินของเฟดหรือเปล่า ถ้าเงินเฟ้อกลับมาเพิ่มขึ้นในช่วงของการยุติ คิว ที แล้วนะครับ เรามองว่าประเด็นของเดือนธันวาคมที่เฟดอาจจะมีการปรับลดดอกเบี้ยในช่วงประมาณกลางเดือนเนี่ยก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็เป็นได้ แต่ถ้ายุติ
อือหือ
คิว ที ด้วยแล้วเงินเฟ้อไม่เพิ่มด้วยนะครับ เดือนธันวาคมเนี่ยก็มีแนวโน้มที่เฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยตามแผนที่มีการประกาศหรือมีการระบุเอาไว้
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยอาจจะมองได้เป็นสองทางนะครับ ถ้ามี คิว ที แล้วในเดือนธันวาคมอาจจะไม่ได้เห็นการปรับลดดอกเบี้ยของเฟด แต่ถ้าเงินเฟ้อลดลงแล้วมีการลดดอกเบี้ยแล้วก็มีการยุติ คิว ที ด้วยทองจะกลับไปขึ้นได้ค่อนข้างดีในช่วงเดือนธันวาคมครับ
อืมอ่ะ
อือหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวติดตามกันด้วย เพราะว่านี้เพิ่งจะหลังจากการประชุมเฟดแค่หนึ่งวัน
ค่ะ
เดี๋ยวระหว่างทางไปจนถึงเดือนธันวาคมอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวเราอัปเดตกันนะคะ แต่ว่าภาพโดยรวมคุณแชมป์หลังจากหลุด สี่พัน กลยุทธ์ช่วงนี้ทำไงดีคะ
อ่า วาย แอล จี ยังมองภาพทองคำตอนนี้เนี่ยเป็นการพักฐานครับคุณจอย ก็แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำเนี่ย อาจจะเป็นลักษณะของการแกว่งในกรอบในทิศทาง sideway down นะครับ ดังนั้นเนี่ยการลงทุนในช่วงนี้อาจจะเน้นเป็นลักษณะของการทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งหรือการสวิงตัวในทิศทางซึมตัวลงนะครับ ก็เข้าซื้อได้แต่ต้องเข้าซื้อในจังหวะที่แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาเนี่ยมีการพักฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมาค่อนข้างมากนะครับ แนวรับที่เราให้เนี่ยก็จะอยู่แถวๆระดับ สามพันแปดร้อยแปดสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออน ระดับดังกล่าวเนี่ยเป็น low หรือเป็นจุดที่ทองคำเคยพักฐานหรือเคยอ่อนตัวลงมาชน แล้วเกิดการ rebound หรือการเด้งกลับนะครับ
อือหือ
แต่จังหวะของทองคำ rebound หรือเป็นการเด้งกลับเนี่ยก็ขึ้นไปได้แค่ สี่พัน กับ ยี่สิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออน ซึ่งถือว่าใกล้กับกรอบ channel แนวต้านของทิศทาง sideway down ในด้านบนมากนะครับ
อือหือ
ถ้ายังไม่ได้มีปัจจัยบวกใหม่ๆกลับเข้ามา support หรือดันให้ราคาปรับตัวขึ้น อาจจะต้องแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยง ประกอบกับช่วงนี้เนี่ยค่าเงินบาทมีภาพหรือมีโมเมนตัมของการกลับมาแข็งค่าด้วยนะครับ ทองไทยก็อาจจะขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ไม่เยอะ อย่างไรก็ตามเนี่ยวันนี้มีประเด็นสงครามการค้าระหว่างคุณทรัมป์กับคุณสีนะครับ
อือหือ
ถ้ามีความชัดเจนต่อการคลี่คลายสถานการณ์สงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยเรามองว่าทองอาจจะอ่อนตัวหรือมีการปรับฐานลงต่อ ซึ่งถ้าหลุด สามพันแปดร้อยแปดสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออน ก็อาจจะเห็นทองไหลลงต่อนะครับ สามพันแปดร้อยสี่สิบแปด ถึง สามพั พันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็มองว่าจังหวะที่ทองเด้งกลับหรือ rebound อาจจะแบ่งขายก่อน แนวต้านระยะสั้นเนี่ยถ้าการเด้งหรือการ rebound จำกัดให้ สามพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ถ้าใครพอจะมีกำไรหรือใครที่ยังไม่ได้ขาย ตอนนี้เนี่ยดูทรงคุณทรัมป์กับคุณสีน่าจะคุยกันได้นะครับ พูดง่ายๆว่าน่าจะจูบปากกันนะครับ
ค่ะ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยยังถือว่าเป็นปัจจัยที่กดดันทองคำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากจะให้จับตาดูรายละเอียดหรือ
อืม
detail ว่าเขาตกลงหรือเขาเจรจากันได้อย่างไรนะครับ
อืม
ถ้าสมมุติตกลงและเจรจากันได้ แต่ เลื่อนในส่วนของการซื้อ ถั่วเหลือง เลื่อนในส่วนของการส่งมอบแร่หายากออกไปนะครับ
อืม
ไม่ได้มีความชัดเจนในรูปแบบของการลงนามกันนะครับ เราก็มองว่าอาจจะไม่ได้กดดันทองคำมากนัก แต่ถ้ามีการลงนามเป็นลายลักษณ์อักษร หรือมีการเซ็น
อืม
เอ็ม โอ ยู ระหว่างกัน แล้วทำให้ภาพสถานการณ์สงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน คลี่คลาย จีนยอม ซื้อถั่วเหลือง ยอมส่งออกแร่หายาก สหรัฐยอมไม่ เข้าไปเป็นก้างขวางคอในการที่จีนจะเข้าไปปกครองไต้หวันนะครับ
อืม
เราก็มองว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทองอ่อนตัวลงได้ แต่ถ้าสหรัฐเกิดออกมาประกาศบอกว่าประเด็นไต้หวันที่จีนจะใช้เป็นเงื่อนไขในการเจรจาต่อรองในครั้งนี้นะครับ ไม่สามารถยอมรับได้ เราก็มองว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะทำให้ทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงได้ไม่เยอะเหมือนกันครับ ดังนั้นก็อาจจะต้อง
อืม
ต้องตามดูในส่วนของประเด็นดังกล่าวเพื่อเพื่อใช้เป็นปัจจัยชี้นำทองคำเพิ่มเติมครับ
ค่ะ เป็นการแลกที่ดู sensitive มากเลยเนาะแลกกับการซื้อขายแต่ไปแลกกับเรื่องของการที่ไม่เข้าไปยุ่งเรื่องระหว่างสงครามหรือว่าการปกครอง
อ่าใช่ครับเอ่อคุณทรัมป์เนี่ยใช้วิธีการทำสงครามการค้ากับความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ในหลายๆประเทศนะครับไม่ว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นจีนกับไต้หวันที่เราเห็นประเด็นรัสเซียกับยูเครนเนี่ยก็ไปบีบกลุ่มสหภาพยุโรปให้มีการโอนอ่อนผ่อนตามกับรัสเซียนะครับแล้วก็เข้าไปต่อรองหลายๆประเด็นกับยูเครนนะครับดังนั้นเนี่ยในสมัยของตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ต้องบอกเลยว่าปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ
อืม
กับปัญหาทางด้านความขัดแย้งระหว่างประเทศเนี่ยนำมาเกี่ยวพันกันนะครับก็เลยไม่แปลกที่ทองคำจะมีการขยับแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีเพราะว่าเป็นการต่อรองที่เหนือกว่าตลาดคาดการณ์เอาไว้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าสามารถต่อรองแล้วได้แล้วมีคนถอยนะครับสถานการณ์ความขัดแย้งทางด้านสงครามการค้าหรือความขัดแย้งทางด้านเศรษฐกิจความขัดแย้งทางด้าน
อืม อืม
ภูมิรัฐศาสตร์เริ่มบรรเทาเบาบางหรือคลี่คลาย ทองคำก็อาจจะพักฐานหรือมีการอ่อนตัวลงได้นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวให้ภาพกราฟทองคำในระยะกลางเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นภาพหรือเป็นโมเมนตัมของตัวทองคำในระยะกลาง วาย แอล จี ก็ยังมองว่าเป็นเทรนที่ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แต่การพักฐานหรือการอ่อนตัวลงมาเนี่ยถ้าเราดูรอบใหญ่ๆของตัวราคาทองคำนะครับ ที่เป็นการขยับขึ้นมาในช่วงเดือนสิงหาคม ขึ้นมาฐานเนี่ยอยู่ สามพันสองร้อยแปดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ เป็นฐานของราคาทองคำในช่วง sideway แล้วก็เป็น low ของเดือนสิงหาคมนะครับ เราลากไฟโบนันซี่ขึ้นไปที่ high สี่พันสามร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ จังหวะที่ทองคำพักฐานหรือมีการอ่อนตัวลง จุดที่เรามองว่าการขึ้นแรงๆรอบนี้ของทองคำตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยจะได้ไฟโบนันซี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด
อืม
เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สามพันเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ดังนั้นเนี่ย gap การอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของทองคำเรามองว่าถ้าไม่หลุด สามแปดสามหนึ่ง สามเจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าเก็บหรือสะสมทองคำเพิ่มเติมสำหรับนักลงทุนระยะกลางระยะยาว
อืม
ช่วงทองคำในเดือนพฤศจิกายนอาจจะเห็นซึมตัวหรือแกว่งตัวลงมาได้นะครับ แต่ในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยมีลุ้นที่จะเห็นภาพของการที่มาตรการ คิว ที ที่ถูกยกเลิกไปทำงาน แล้วถ้าเงินเฟ้อไม่เพิ่ม แล้วเฟดมีการปรับลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมจริงนะครับ เรามองว่าปัจจัยดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยบวกกลับมากระตุ้นหรือหนุนให้ตัวราคาทองคำขยับขึ้นได้ ดังนั้นช่วงนี้เนี่ยอาจจะเห็นทองซึมตัวลงหรืออ่อนตัวลงได้อีกช่วงหนึ่ง
อือหือ
ก็อาจจะเน้นในลงเก็งกำไรระยะสั้นในกรอบในทิศทางไซด์เวย์นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าทองลงและเกิดไม่หลุดไฟโบนันซี่ที่ระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปด สามพันเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมาจริงๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่รู้นะครับว่าจะลงมากลงน้อยแค่ไหน
อือหือ
ขึ้นอยู่กับปัจจัยพื้นฐาน ถ้าลงมาตอนนี้เนี่ยก็ใกล้ไฟโบที่ ห้าสิบ มาก ฟิโบที่ ห้าสิบ นะครับ สามแปดสามหนึ่ง ค่อนข้างมากแล้วนะครับ ก็อาจจะใช้ การเข้าเก็บสำหรับนักลงทุนระยะกลางระยะยาว ก็อาจจะเป็นลักษณะของการวางแผนการลงทุนอย่างรอบคอบ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเอ่อเงินของนักลงทุนนะครับ ว่านักลงทุนท่านใดเนี่ยมีเงินเย็น
ค่ะ
เงินไม่เย็นจะเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นระยะยาวมากน้อยแค่ไหน ก็ระยะสั้นก็เก็งในทิศทาง sideway down แต่ว่าระยะกลางระยะยาวเนี่ยทองอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาก็เป็นจังหวะที่ดีในการทยอยเก็บหรือทยอยสะสม ใครที่ตกรถไปแล้วก็รอบนี้
กลับมารับเหรอคะ
รถวนกลับมาแล้วกลับมารับแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าจะดูว่าเขาจะหยุดลงเมื่อไหร่นะครับ ก็ลองวางแผนการลงทุนกันดูแล้วกันครับ
ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะนี่ในส่วนของทองคำขอดูในส่วนของซีรีส์ Z หน่อยสิคะ เช้านี้ตกใจเหมือนกัน
ครับ SET ห้าสิบ Index Future นะครับก็เรามองว่าภาพของตัวดัชนีเนี่ยเริ่มหลุดกรอบ Channel ของทิศทาง Sideway Up นะครับก็เริ่มเห็นการกลับมาแกว่งในกรอบในทิศทาง Sideway หรือเป็นการแกว่งตัวออกด้านข้างก็ต้องบอกว่าภาพประเด็นเกี่ยวกับการที่เฟดอาจจะไม่ได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยทำให้ตลาดเนี่ยยังมีความวิตกกังวลต่อประเด็นดังกล่าวนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเอ่อ แนวโน้มสงครามการค้าที่อาจจะบรรเทาเบาบางหรือคลี่คลายเป็นปัจจัยพยุงในส่วนของตัวดัชนีเอาไว้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าดัชนียังสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือโซนแนวรับ แปดสี่ห้า ได้ใครที่ขายเอาไว้เนี่ยอาจจะลดสถานะการลงทุนลงนะครับไปรอขายใหม่ที่กรอบด้านบนของทิศทาง sideway นะครับก็ให้ แปดหกสาม แปดเจ็ดศูนย์ เป็นจุดเปิดสถานะ short แต่ถ้าประเด็นสงครามการค้าเกิดไม่คลี่คลายนะครับหรือผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่ทยอยประกาศออกมา
อืม
กลับมากดดันดัชนีด้วยนะครับเกิดหลุด แปดสี่ห้า เนี่ยภาพของทิศทาง sideway จะเปลี่ยนเป็น sideway down นะครับดัชนีเนี่ยอาจจะพักฐานหรืออ่อนตัวลงต่อไปหา แปดสามเจ็ด นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยภาพระยะกลางตัวซีรีส์ Z เอ่อเรายังมองว่าเป็นภาพหรือเป็นโมเมนตัมของการแกว่งตัวในกรอบใน channel ของ sideway เอ่อ sideway up นะครับในระยะกลางการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงมาเนี่ยก็อาจจะลงมาได้ถึงระดับ
อืม
แปดสองสอง แปดสองสาม นะครับถ้าลงมาจริงก็ยังแนะนำเป็นลักษณะของการเข้าไปทยอยสะสมหรือทยอยเก็บในระยะกลางครับ
ค่ะ
อืม
ได้ค่ะคุณแชมป์วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ